สบายดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนสมองสบอนที่ติดตามรับชมช่องน้องนัดเนาะตอนนี้ก็พบพ้อกันคือเก่า
สวัสดีพี่น้อง เอาคือว่าฉันคือว่าจะนี่ป่าจะนี่ลงบ่บ้างมันนี่
โอ้ยเฮาฮักก็ว่างละสาวฮักแล้วก็ว่างแล้วก็มานี่ ว่างแล้วก็มาปึบโลด
กูยังมีเวียกต้องเห็ดตั้งหลายอย่าง
ผุดละสาวเฮา
นั่นเลย
อ๋อล้างถ้วยเลยได้ละบ่าวเมื่อกี้นี่นะมาปุ๊บล้างถ้วยปั๊บโลด
บ่ได้ว่านี่นะได้นี่นี่
มันได้มีแต่ล่างถ้วยยังหลายอย่าง
ห้ามตอกห้ามเตียงไง
ปา
มึงบ่ต้องห่วงมึงมาช่วยนะ
หามเตียง เบิ่งเนสนี่เดิงตัวนี้ตัวนี้เนาะหามเตียง
ห้ามเตียง
อืมพี่น้องมึงดูละสาวเขานะ
ตอนนี้ตอนนี้ตอนไหนมามา
ละสาวเขานะพี่น้องหาเวียกให้มึงดูหามเตียงพี่น้องเอ้ย
ห้ามเตียงนี่เด้มาส่งกันป้านี่เด้
อืม ป้าตัวพี่น้องมึงดูไปดู หามเตียงบักใหญ่บักใหญ่พี่น้องเอ้ยก็สร้างดอกห้ามก็บ่ได้ห้ามแต่ห้ามผู้เดียวดอกพี่น้องเอ้ย
เราเราเขาไปส่งบ่ไหนพี่นั่นกันนะ เราเขาไปส่ง
และ
ว่ากระยางแล้วเฮ้ยมันก็สั่งถามเรา นี่แหละเรือมาสองมือเลย
น้องสีงัดเข้าไป
พอยกง่ายไปแล้ว
เอาผิดเอาผิด
เมื่อไรได้เอา
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
สวัสดีพี่น้อง
เฮ้ยอันพี่น้องเฮามาสวยเพิ่นก็ หายเฮาว่าเออเฮาน่ะมาสวย
ตาก็แปลกๆไปแล้ว
คันว่ากินหยังก็เฮ้ยก็สิเหลือไว้แต่กูอัดเปล่าเพิ่นว่าเออ
ไป
กินแตงโมไปตาแซ่บเนาะทางนั้นเนาะ เอ้าบ่ได้เห็นเพิ่นมาแต่ไส อืมแม่น้องแทนก็กินเถอะพี่น้องเอ้ยกินบ่เอิ้นไผงัดซะอย่างเดียวผู้เดียว
งัดซะอย่างเดียวพี่น้องเลย
แม่นงัดซะผู้เดียวเลยพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวไปกินข้าวเช้าเด้เอากับเอากับพุ่นเขาเลย
สวัสดีพี่น้อง
หมอหมักถั่วมันเป็นยังนี่
อย่าแล้วว่าทางนั้นนะ
หืม
เพียงอะไรมึง
งัดข้าวปุ้นนะ
อิ่มแล้วสองถ้วย
ถวยน้อยแต่ว่าลายเถื่อใส่
สองถ้วย
ดี มึงจะเบิ่งหรือว่า
บ่เหลือ
ก็
ถั่ว
กินจับเดียว
ดึงกูขึ้นแน่กูลุกมาได้
นี่มึงเบิ่งนี่นะ
ปลาเท่าพี่น้อง ปู้ยพี่น้องเอ้ยคันบ่ค่าเสื้อยีนนี่พี่น้อง
ไอ้มี
แฮงสิเอ้เลย
เดือนได้ทอด
อืมมันก็เอเล่
เดือนได้เนาะ เดือนได้ออก
เดือนสิบสอง
ออกซุมือ ลูกคนเลย
โอ้ยอย่าเพิ่งไล่ละสาวก็ใจฮ้อนใจฮ้อน
ลูกเก็บของก่อน
อือนั่น
เสี่ยวมึงสิกินเยอะ
กินสิเอามา
โอ้แนวแก้มเท่ากับมีนะ
พูดทางนั้น หาวดองๆแล้วเนาะ
หาน้ำสิได้กินเยอะเลย
กระดูก
เมื่อนี่นั่ง
ตัว
นั่งหนาซีดไปนั่งไม่ได้แต่งหน้า
แนวแก้มเท่ากับมีกระดูกขนาดเท่ากับมันยาก
บ่นางก็มีในหนังเลย้
โอ
นางก็มี
ย่างกินนะผู้แท้
อืม
นาง
เคยอยู่แล้ว
เมื่อนี่นั่งไม่ได้แต่งหน้าเลยเมื่อนี่
อ่าแล้วก็
สบายดีพี่น้องสบายดีพี่น้องสุดคน
นางข้าวมึงต้องใช้เบิ่ง
มามากับไผเนาะ
มาคนเดียวมันนี่นะ
มาคนเดียวเมื่อนี่โอ้ย
วิ่งหัวเลยพี่น้องเลย
ป้าผัวอยู่เฮือนเหรอสันนางมาคนเดียว
อืม
ไปบัวอยู่
สัน
ไปพัวอยู่เฮือน
อ่า
อุ้ยนางมีผัวเลยติ
โอ้ยมีกะทำบ่มีนั่นแหละพอเข้าไปอยู่นะ
<laughs>
ตามสบายอยู่เนาะเอาไปมานำเออเอาไปมานำเฮ้ย
อยู่ในใจอยู่ในใจ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยตายเลยสะอ่อนเด้พี่น้องเอ้ย
กำลังหาอยู่ใครอยากได้ใครต้องการกะเออใครต้องการจะเอารถ
ผัวในมโน
ปัวได้มาเนาะ
ผัวในมโนแบบคือแบบว่าอยากได้ไพ่คุกกับมโนเอานะมโนขึ้นเฟซนะ อย่างอีจอยนะ
<laughs> ยืมหูปก็จะมาขึ้นบ่
เออบ่ได้ยืมแบบไปเอามาเลยนะ
เออ <laughs>
อันนี้พวก
เจ้าของเขาเจ้าบ่ได้อนุญาตตามมาเลยระวังเด้อพี่น้องตอนนี้งานก็เรียบร้อยแล้วพี่น้องล้างถ้วยล้างบ่วงเรียบร้อยเนาะอุ้ยพี่น้องเอ้ย
ให้มันเสให้มันตากแดดก่อนจังหน่อยเรียบร้อยแล้วพี่น้องน้องนัดนะมาบ่ทัน
แต่เฮาก็บ่ได้ล้างดอกพี่น้องเฮาก็มาล้างดำ เฮาก็มาล้างอัน สองสามใบนี่ดอกพี่น้องเพราะว่าเฮามาบ่ทันเนาะค่ะเฮ็ดเวียกอยู่เฮือนเนาะเฮายกเฮือนอะไรพี่น้องก็เลยเฮ็ดเวียกซอยเฒ่าแม่ก็เลยมาสวยพี่น้องเอ้ย
น้องนาด
มาสวยก็ดีกว่าบ่มาเนาะล่ะบ่าว
น้องนาดถ่ายเจ้าหน้าที่เหรอ
ฮะ
นายจะได้แนวพิเศษในแกนตะลุบ่ได้ให้เรือไม่แต่เม็ดเดียว
อันนี้ก็
ในแกนตะลุ
ในอัตนายมันเปลือกก็บอกเมื่อน้ำตะกอก
สิไปใส่เนาะน้องแคท
สวัสดีพี่น้องถึงมาส่งป้าก่อน
เอาเอาเมื่อให้งัวเลย
โอ้ ป้าพี่น้อง
บ่เรามีเด็กน้อยดอก ใช่พี่นางล่านะ
เมื่อไหร่แม่
เอา
ไป
บ่เห็นกันอีกเลย
ทุกคนเมื่อไหร่
อ่านั่นแห้งเอาไปเถื่อนเนาะ
แสงแดดแห้งพี่น้องเอ้ย ป้าจะไม่ได้ของผากลายเนาะ เออ
เก็บมากระทำมากินนะเด้อ
แม่บังแทน ร้านสาวสิเมื่ออะไรนี่ได้ยังไงมัน
เมื่อไรได้ครับอ่าค่ะ
เอาเขาจัดเขายังไห้ซะนะ
มันยังมาทำได้ยัง
ได้มาคุ้งกับอันนี้เลยไปแล้วเมื่อไร
เออ สไลด์ของมึง
จะกินนมสบอ จะกินนมเหรอ
สกินนมยังไม่พอนม
<laughs>
นมข้นหรือนมจืดค่ะ
โอ้ โหยางห้าอาผมไป ห้าหาย
อย่างมากสิเอาอย่าง
ห้าห้าหาย ไป
ไปเลยไปเลือกเอาเลย พุ่นพุ่นพุ่นแค้นอยู่รักขัวพุ่นก็มีพุ่น
ใจเรือ
ของผู้ใดแค้นอยู่รักขัวน่ะน้ำวงสวงอยู่พุ่น
เอาตรงไป
<laughs>
ว่าห้องท้ายเอาคน
เจ้ของไผน่ะเจ้
น้ำสปาย
ไม่หนาวเนี่ย
หมา
โอ้ก็เอาก็เอานะเดี๋ยวนี้
โอ้ ของมาเจ้
เจ้าของไผ่
บ่แม่นเต้
เจ้าของไผ่
ลืมเอาไปหามาบ่เนาะ
ของเจ้ของเขาเขาเจ้าเสียไปให้มาเขาเจ้าลืมแน่ๆเลย น้ำต้มกระดูก
เอาไปมือเช้าเองไปกันเลย
กระดูกก็บ่มีดอก หึ
ไปกันมือเช้าเองเมื่อเมื่อไหร่มา
แม่น
มาให้มึงเขารับมึงกันเลย
ใส่บาตรอยู่เฮ้ยมื้อเช้านี่
ฮะ
โตนะ
มันก็มีนะเนาะ
ใช่บ้าตัวตนาตัวบริแต่งยังบ่ทันมาตื่นสวย
มาแต่จักโมง
วันเขาพับสี่ทุ่มถึงเมือง
สี่ทุ่มจะได้เมื่อ
ปิดทุ่มถึงเมือง
โอ้โธ่เมื่อคืนนี้มีเต้นอยู่บ่
อืม
ก็ได้ว่า ซ
มึงแต่คุณแม่มึงอะไรเต้น
ึ มๆฮะ
แต่คุณแม่มันมาวัน
คุณแม่มาบ่
มาแต่มือแล้วมา
เออ
กับลาเจสี่คน
<laughs> อืมคุณแม่มากับเจซี
มึงสิว่ายังอีกอันนี้โดม
บ่ได้เว้าหยังละบ่าวเฮามาสวยเฮาก็ดีกว่าบ่มาเฮาก็เลยว่า ได้ล้างถ้วยใบหนึ่งสองใบก็ได้ซอยเนาะ
มึงนอนลูกกู
เฮ็ดจั่งใดแหละ
นี่จะเอาเนี่ยเนี่ยเนี่ยพูดเอาว่า
<laughs> บ่ได้มีแต่เฮามาสวยเด้อพี่น้องน้องเอิญก็มาสวย
ไปไปไปเสียเงินก็สิมา
โอ้ก็ดีแต่ว่า
สามงาน จนไปจะไปอยากเป็น
<laughs>
งานละ ร้อย งานละร้อย
อืม
งานบรรทุกข้ามนะ
หัวหน้าห้องข้ามไหนแม่ไปฮะไปงานชีวิไล
โอ
แม่น่ะไปซ้องเฮาไปหนึ่งเอี้ย
ดาวพันชื่ออะไร
ตะกี้อีแม่
บะ
ไปบนซามเนี่ย ไปกินข้าวใส่หิวข้าวแห้ง
ดาวพันชื่ออะไรนะ
โอ้ยลูกเพิ่นก็มานั่งเผาอยู่พี่น้อง กับกล้วยกับปลานี่ก็ได้
เดี๋ยวนะ
บาดไป
มานั่งเผาพ่อ
นี่บ้านบ้านใด
ระบายยังบ่ได้เมื่อเนาะ
แล้วงานกับค่ายแน่ขนาดว่าคนไม่ถ่ายคือประเทศ
บ่ได้กินข้าวปุ้นนะ
เดี๋ยวนั่นแปลไปสิ
อืม
อ้ำกูบ้าม
ผู้ใดสิกินข้าวปุ้น
สีมือกูไปดัง
อืมสูกูไปเหยียบนี่ยัง
อันเนย
สีล้วนๆแค่นั้นเอง
เนยสิกินข้าวปุ้นบ่สบายดีปะลุงไหมไหม
สบายดีปะลุงไหมลูก สบายดีปะลุงไหม ทุ
หลายคนบ่เฮ็ดดอก
ทุสบายดีปะลุงไหม
<laughs>
อามคนเนี้ยมึงอาม
บ่
สบายดีป้าลุงอ่ะได้บวกนอกกันกระทกเลย
<laughs> เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย
ดำมาดำ ดำน้ำดำกันเลยดำ
อ่าน้องดำเจ้าสิไปไสอันนี้นะ
สบายดีป่ะลุง วัยรุ่น
อุ้ยขับซาเล้งพี่น้อง
ดำดำ
น้องดำนี่เก่งอะลี สิเมื่อแล้ว น้องมินนี่ เอ้ยหนาเป็นยัง แล้วบ่าวยังบ่ได้เมื่อติ
สบายดีนะแม่
บ่
สบายดีพ่อแม่พี่น้องยังยัง
เออ
ตอนบ่ายๆนะหรือว่าตอนเที่ยงประมาณ
ขี่รถจักสมงฮอดบ้านจ้ะ
ชั่วโมงปลายพุ่นนะ
โอ้สมงปลาย กะ เฮ็ดหยังอยู่เนาะทางในนี่ น้องสาลางัดข้าวปุ้นพี่น้องเอ้ย งัดข้าวปุ้นเข้าไปโอ้เจดำ นั่งเบิ่งโอ้เจดำนั่งเบิ่ง
ได้เลยก็ได้
แต่เก่าเจดำนี่คือปากกันติ้งอยู่ตลอดแท้เนาะ
เช้าติงแล้วเด่น
สงสัยอิ่มแฮงสิเมื่อแล้ว
ได้เลยครับ
เมื่อแล้วพี่น้องเอ้ยเพิ่นเมื่อแล้ว
สบายดี
โอ้ยมืดเด้เฮ้ย
เพื่อจะ
<laughs>
จะได้มาป้าได้พี่น้องเอ้ย
อืมโชคดีโชคดีเด้อเออเออแล้วการแล้วงานแหละเนาะ
แล้วเวียกแล้วงานแล้ว มื้อหน้าสิมาใหม่ โดยโดย สบายดีเป็นทุกคน
<laughs> อืม
เกิดว่าทางใดอีกเลยเนาะ
นานเกือบเสียละบาดนี้ เกือบไผใส่มั่วแล้วนะ
เวลาเวลาเราสิขังโฆษณามันคือสุดแบบนี้
พี่น้อง บ่เว้าหยังหลายพี่น้องเอ้ยแล้วการแล้วงานแหละเนาะ มื้อนี้เฮาก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้พี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องนัดเด้อพี่น้องเด้อ สบายดีพี่น้อง
สบาย